พี่อยู่บ้านโป่งใช่ไหม พี่เคยเจอผมปะ
ไม่เคย
เอ้าทำไมไม่เคยเจออะ
ไม่เคยอ่ะเรียนที่ไหน
ผมก็ไม่เคยเจอพี่เลยอะเนี่ย
เรียนที่ไหน
เรียนทุกที่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่เรียนที่ไหนอะพี่เรียนที่ไหน
รัตนะ
เฮ้ยไม่เคยเจอ
ไอ้โกนส้นตีนแล้วไอ้โกนส้นตีนแล้ว
อ้าวเย็ดเค เฮ้ยผมไม่เคยเจอจริงๆอะเนี่ย
สัตว์
อ่ะพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
น้ำขิง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โกนส้นตีน
กูไม่รู้จักอยู่ดีแหละ
นี่อยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่กำแพงครับผมทำไมผมไม่เคยเจอพี่เหรอ
เออแม่งเจอกันอ่ะดีอะ
ทำไมพี่ไม่อยากเจอผมเหรอ
ไม่อยากเจออ่ะบ้านจัด
อ้าวทำไมพี่เคยแบบเหล็กหลุดปะล่ะ
ไปเกินไป ไม่เคย
อยากหลุดปะล่ะ
มาดิ
งัดเข้าหน้าให้งัดเข้าหน้าให้เหรอ อันนี้พี่อยู่บ้านหรือว่าอยู่หออะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านกับใครหรอ
อยู่บ้านกับแม่
อยู่บ้านกับแม่อ๋ออยู่แค่สองคนเหรอ เย็ดเคยักคิ้วข้างเดียวด้วยนี่จะโชว์หรือว่าอะไรจะโชว์หรือว่าอะไรยักคิ้วข้างเดียวเนี่ย
มันชินมันชิน
อ๋อ อันนี้แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
แต่งตัวอยู่บ้านไง
เย็ดเคแต่งตัวอยู่บ้าน
ทำไมอ่ะ
อย่างเสี่ยว
ก็เพื่อยืดอ่ะ แล้วคืออะไรแต่งตัวอยู่บ้าน
อะไรนะ
หนาวมากเลยดิ
คืออะตรงๆก็คือแบบบ้านผมติดแอร์ประมาณ20ตัวห้องผมห้องเดียวอะ
โอเคโอเค โอเค
ผมเป็นคนขี้ร้อน
อือฮึ
ไม่ได้ขี้ร้อนอย่างเดียวด้วยอะ <laughs> ไม่ถามต่อแล้ว <laughs> อะไรเขาเนี่ยอันนี้พี่เรียนอยู่ปะ เรียนอะไรพี่
เรียนหนังสือไง
เรียนหนังสือพี่เคยโดนอันนี้ปะล่ะโดน อืมกระแทกเขาที่เบ้าหน้าให้อย่างเงี้ย
เหลืออาจารย์
เรียนอะไรนะเรียนอะไรนะ
รัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์ไม่น่าจบแบบพี่อ่ะ
ทำไม
โดนเดียวก่อนเลย แล้วก็แบบหน้าเขียวตัวเขียวแล้วก็ไปเรียนไม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยไม่จบ อืม
น่ารักกระต่าย
โอ้โหโอ้โหน่ารักจะตาย น่ารักหรือน่าโดนหมัดเขาไอ้
แล้วไม่เคยมีคนพูดแบบนี้กับพี่เลยนะเอาจริงอ่ะ
ผมคนแรกนะ
เออ อย่างปานอ่ะสุดจริง
ตกใจ ทำไมคนอื่นอะไรคนอื่นจีบเหรอ
ไม่เขาก็ไม่ได้พูดแบบเนี้ย มันกลัวส้นตีนเกินไป
อ๋อ อ๋อมีผมคนเดียวใช่ไหม เอ้าก็ผู้หญิงก็ชอบผู้ชายเถื่อนๆไง
เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
เอา20
ไม่น่า
คือไม่น่าคือ
ไม่น่าไม่น่าถึงไง
ไม่น่าถึง20น่าจะมาเท่าไหร่อะ
น่าโดนตีนก่อนน่าโดนตีนก่อน
น่าโดนตีนก็ <laughs> เย็ดกี้ พี่เคยแบบ อยู่เฉยๆแล้วมีคนท้าต่อยอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยมันจะเอากูมาลากพี่เอ้ย
ไม่อยากลองเหมือนกัน
หมายถึงเอาอะไร
ต่อย
อ๋อ ไอ้เหี้ย กูนี่คิดไปแล้วคิดดีไว้ได้เลยกูนะ
No.
เออจริง
อันนี้คือใส่ชุดดำนี่เตรียมไปไหนอะ
ยังอยู่บ้าน
อ๋อผมก็ใส่อะเนี่ยรู้ไหมผมใส่สีเนี่ยออกดำๆกลมๆมีสีขาวนี่คือผมจะไปไหนรู้ไหม
ไปงานศพ
อืมใช่
งานศพตัวเองอะ
เออคนแถวนี้นี่เลย
อ๋อ เกลียดอะไรกันปั่นอะ
<laughs> พี่เกลียดผมเหรอ อ้าวพยึกหน้าด้วยเย็ดเคเกลียดยังไงก็ได้อย่างนั้นน่ะน่าจะได้ผมไปเป็นผัวน่าจะได้ผมไปเป็นผัว
เฮ้ย
อืมจริงพี่อย่าเกลียดผมมากเดี๋ยวได้ผมเป็นผัวขึ้นมานี่ไม่ได้เลยรับไม่ได้แล้วน่ะ
เออจริง
อืมเอ้าไม่สนใจเอาผมเป็นผัว <laughs> อยู่กับผมนี่มีเหนื่อยอยู่เรื่องเดียวแหละพี่ รู้ว่าเรื่องอะไรอะ
ไม่อยากรู้
ไม่อยากรู้สตรีนด้วย อันนี้คือพี่มีเพื่อนคบปะ
มี
อ๋อ
เดียว
อ๋อ นึกว่าแบบเหงาเหงาไม่มีเพื่อนคบก็เลยมาเล่นแอปนี้
มี
อืมนึกว่าแบบเหมือนผมไงไม่มีใครคบก็เลยต้องมาเล่นแอปนี้
ใช่เหรอ
พี่ว่าสมควรไหมผมอะ
ไม่สมควรเหงาอ่ะ
ไม่สมควรเหงาสมควรเลยอะ
สมควรตาย
เย็ดเก้ล่าสุดแช่งกูละ มันไม่ติดโควิดแล้วพี่โดน <laughs> มานานแล้ว
โอ๊ย
ออยนี่เป็นไรอะทำไมต้องร้องอย่างเงี้ยพี่
โอ๊ย
ออยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยออยสยาวเลยเย็ดเค อันนี้พี่กินอะไรอะ
กินแล้ว
กินแล้วไม่หิวอีกเหรอ
หิว
หิวหมัดตลอด
คือคนแบบนี้ทุกคนใช่ไหม
ฮะเออคุยกับพี่คนเดียว คนอื่นไม่กล้าคุยเดี๋ยวเขาต่อยหน้าเอา
พี่ก็สู้นะ พี่ก็สู้คนนะเว้ย
เฮ้ย อะไร
เอาดิ เอาดิ มันตีจริงเลย
อืมอืม
ตายให้กล้องแตกดิอะ
อืมไม่เอาไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ เอ้ยว่าก็ว่าละ กูสักร้อยนึงดิพี่ เอา
อะไรบัญชีมา
เอาเออไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรศัพท์กูว่า มี
เดี๋ยวพูดเรื่องต่างกับพี่นะหนู
ทำไมอะสายเปย์ขนาดนั้นเหรอเนี่ย หวัดดีเจ๊ กูจับเจ๊ทำเมียแม่งเลยสัตว์ กูจะได้มีตังค์ พี่พอจะซื้อผมไปไหม1,500เอ้า
1,500หรอ
1,500อะ
เอาทำไมถูกจังอะ
โอ้พี่เอ้ยช่วงนี้โควิดด้วยเอ้า1,500ได้ปะประมาณนี้
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะเย็ดเค1,500นี่จะซื้อผมไปทำอะไร
ซื้อมาให้นั่งเฉยๆไง
นั่งเฉยๆกูไม่ต้องทำอะไรซะด้วย แม่สบายนอนเฉยๆได้ไหม
ตามสบายอยากจะทำอะไรก็ทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยุดกวนตีนเป็นพอ
เออคือนอนเฉยๆนี่แล้วพี่ทำอะไรไหม ไอ้เหี้ยเป็นใบ้เลยกูถามประโยคนี้ไปเย็ดเค เล่นเนี่ยมีคนจีบพี่ไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีดีแล้วถือว่าเป็นบุญแล้วไอ้พวกนั้นนะ
กวนส้นตีนเลย
อยากแล้วเล่นละเล่น ถ้าคือใครได้ไปนี่ลำบากไปเอ้ยไม่ใช่
อยากลำบากไหม
ก็อยากลำบากอยู่แค่เรื่องเดียวแหละผมอะ
เรื่องอะไร
เรื่องหมดเตียง อืม
ลำบากยังไงวะ
ลำบากที่ต้องเสียเหงื่อเสียแรง ว่ามันลำบากไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ อ๋อแสดงว่าไม่เคย ถ้าบอกว่าไม่นี่กูไม่เชื่อ
ทำไมถึงไม่เชื่อ
อ่ะโอ้ผมระดับนี้แล้วผมไม่เชื่อหรอก
แต่พี่ไม่เคยมีแฟนนะ
ไม่เคยมีแฟนก็ไม่เชื่อหรอก
แล้วทำไมไม่เชื่อ
ฮะ มันก็ต้องเคยมีบ้าง
ไม่มี
ไม่มีมีแต่ชั่วคราวอย่างเงี้ย
ไม่มีร้านเหล้ายังไม่เคยไปเลย
เย้ทำเป็นเล่นไป
พูดจริงอะเนี่ย
ที่ทำเป็นใสๆกันเนี่ยพี่อ่ะ
ไม่ได้ใส แต่ว่าพูดเรื่องจริง
อืมโอ้โหมีหลงรอดมาได้ไงไม่น่าจะเชื่อ
No.
มันแปลกนะ
แปลกวะ เออแปลกแหละ อืม
มันก็แปลกดิ
เออพี่
บอกใครก็บอกว่าแปลก
ไม่คิดอยากจะมีเหรอ
คิดแต่ว่ามันไม่มีอ่ะ
อ้าวทำไม
ยากนะเว้ย
อะไรนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ <laughs> มันยากตรงไหนเนี่ย
มันก็ยากอ่ะ ไม่มีใครเข้ามา
ไม่มีใครนี่ไงผมไง
ดราม่าเฉยเลย
เอาผมไงเนี่ยผมเนี่ยพี่อยู่ตรงหน้าตรงตาพี่เลยนะต่อหน้าต่อตาเลยนะไม่คิดจะเอาผมไปเป็นผัวเลยเหรอ
ไม่หาได้ง่ายงั้นเลยเหรอ
เออเดี๋ยวพี่ผมก็รับพี่มาเป็นเมียเลยไม่ยากหรอก
คืนง่าย คืนง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เออก็คือเนี่ยผมชอบพี่เนี่ยเป็นไง อืม อ่ะไม่คิดจะบอกชอบผมกลับเหรอ
โอ้ยส้นตีนจริง
อยากแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเล่น